ถ้าเราวิเคราะห์เจอรี่
อือฮึ
เราเห็นเลยว่าตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้วก็โตมา เขาก็เจอกับเหตุการณ์อะไรหลายอย่าง จนมันสะสมสะสมสะสมมาเรื่อยๆ
อือฮึ
จนกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
อือฮึ
ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ตรินวิเคราะห์ว่าทำไมบางคนนะ ก็เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆเหมือนกัน โดนแม่ตี โดนแม่ดุหรือว่ามีมีปัญหาในวัยเด็กอะแต่บางคนโตมา
อืม
ก็ไม่ได้เป็นฆาตกรต่อเนื่องนี่ ก็เป็นคนดีได้นี่
อืม อือฮึ
ทำไมอย่างเจอรี่อย่างเงี้ย มันมีอะไรที่มันแบบทำให้เขาต้องกลายเป็นฆาตกรได้
เราต้องดูก่อนว่ากว่าที่เด็กคนหนึ่งจะถูกเติมสีแต่งแต้มให้กลายเป็นคนคนหนึ่งที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองได้เนี่ย เด็กใช้เวลาตั้งแต่เกิดเรียนรู้สิ่งรอบตัวเรียนรู้จากการอบรมสั่งสอนทางด้านขัดเกลาหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุเจ็ดขวบ
อืม
แต่เจอรี่เนี่ยถูกการแนะนำแนะแนวแบบบิดเบี้ยวไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ก่อนเจ็ดขวบอีก
อืม
ดังนั้นบุคลิกภาพต่างๆหรือว่าเอ่อความรุนแรงที่เขาโดนกระทำไม่ว่าจะเป็นด้านวาจาสายตาการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันสะสมทีละนิดจนทำให้มันเกิดเป็นทรมาหรือโศกนาฏกรรมทางด้านความรู้สึกของเด็กคนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งแม่ของเจอรี่ไม่ใช่แค่ดุด่าว่ากล่าว มีการดูถูกไม่เห็นคุณค่าของเด็กคนหนึ่งเพียงเพราะตัวเองอยากได้ลูกสาว
อืม
มีการตี มีการทำร้ายจิตใจด้วยการเผาสิ่งที่เขารักต่อหน้า หรือไม่สอนด้วยความรัก ไม่อบรมด้วยความเข้าใจ
อืม
จริงๆเจอรี่น่าสงสารมาก เจอรี่คือเหยื่อ
อืม
แม่เขาเป็นผู้ก่อเหตุมาก่อน
อืม
เจอรี่คือเหยื่อที่โตมาเป็นผู้กระทำผิด
อืม
ส่วนใหญ่เหยื่อที่มีความรุนแรงทางด้านพฤติกรรมขนาดเนี้ยมักเป็นเหยื่อมาก่อน
อืม
พอเป็นเหยื่อเสร็จปุ๊บไม่ได้รับการเยียวยา มันส่งผลให้เจอรี่โตมาบิดเบี้ยวและเป็นปีศาจแบบเนี้ย